สวัสดีครับ เอฟ ซีช่องคุณลำไยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่คำชะโนดเมืองคงนะครับ
แล้วก็ช่วงระหว่างนี้นะคะขณะที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบากฤษณะนะคะท่านได้เดินทางมาถึงพิธี
ครูบากฤษณะมาถึงแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อท่านมาถึงนะคะ
สังเกตเลขทะเบียนให้ดีนะครับนี่ครับ
ก็จะขอพิธีกรจะขอเข้าสู่ช่วงพิธีการจุดเทียนชัยมหามงคล
สามห้าแปดห้านะครับ ท่านได้เดินทางมาถึงที่คำชะโนดเมืองคงแล้วครับ
พุทธาภิเษกเทวานาคาภิเษกพระสมเด็จองค์ปฐมปางทรงเครื่องจักรพรรดิล้านนา เหรียญและรูปหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิล้านนาจำลองรุ่นหนึ่งของลานธรรมอรหันตาคำชะโนดเมืองคงโคราชและพิธีเสริมบารมีสืบชะตาแบบล้านนาหนุนดวงสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีเปิดโภคทรัพย์และเป่ายันมหายันมนต์พระกาณสถานกับเป่ายันมงคลครอบจักรวาลเมตตามหามหานิยมและพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์โดยพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงญาณบารมีนิติคุณค่ะ
เจ้า เป็นน้ำเปิดไฟครับเข้าตรงนี้
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านไหว้พระกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆ ทังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ ยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ จะได้เรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะคะ ได้จุดเทียนอริยทรัพย์ที่จักรพันธ์ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมดเจ็ดเล่มด้วยกันนะคะ ดังเจ้าภาพดังรายนามที่จะประกาศต่อไปนี้ แต่ว่าจะได้เรียนเชิญทีละหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งท่านเจ้าภาพทั้งเจ็ดท่านนะคะ ดังรายนามในการจุดเทียนอริยทรัพย์นะคะ ก็จะมีท่านนายอำเภอบัวใหญ่นะคะนายเดชฤทธิ์ผิดฉาย ท่านพันตำรวจเอกสุรภาพพวงจันทร์นะคะ ผู้กำกับการสภ.บ้านปางนะคะ ท่านพันตำรวจเอกอภิวัฒน์วีระจรัสรุตท่านผู้กำกับสภ.บ้านเหลืองนะคะ ท่านพันตำรวจโทจักรพลตันทรัพย์ ท่านรองผู้กำกับสืบสวนสภ.บ้านปาง ท่านร้อยตำรวจเอกสุรัตน์ชนราช รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บ้านปางนะคะ ท่านร้อยเอกยอดเพชรบุญพงศ์สังกัดกรมทหารสารวัตรทหารบกค่ะ และดร.บุษกุลชนสารสินนะคะ อาจารย์ ประจำคณะระบบรางและการขนส่งนะคะ
ครับแล้วก็ตอนนี้รายนามทั้งเจ็ดท่านจะเป็นตัวแทนนะครับกับพระจุดเทียนอริยทรัพย์ที่สัตภัณฑ์ทั้งเจ็ดเล่มครับขอเรียนเชิญครับ
เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่าน นายเดชฤทธิ์ผิดฉาย ท่านนายอำเภอโป่งใหญ่นะคะ ได้จุดเทียน ค่ะและท่านต่อมานะคะ เรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกสุรภาพพรหมจันทร์ค่ะ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านปางค่ะ ได้จุดเทียนเล่มที่สองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกอภิวัฒน์วีระจรัสรุตท่านผู้กำกับสภ.บ้านเหลี่ยมค่ะ เทียนเล่มที่สี่ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทจักรพลปานทรัพย์ ท่านรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านปางค่ะ เล่มที่ห้าขอเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจเอกสุรัตน์ชินราช ท่านรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านปางค่ะ เล่มที่หกขอเรียนเชิญท่านร้อยเอกยอดเพชรกุลคง สังกัดกรมสารวัตรทหารบกขอเรียนเชิญค่ะ และเล่มที่เจ็ดขอเรียนเชิญดร.ดิศกุล ชนสารสิน อาจารย์ประจำคณะระบบรางและการขนส่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน หรือตัวแทนค่ะ
บอยบอย
และลำดับต่อไป จะเป็นเทียนมงคลขันสาครนะคะ ซึ่งจะเป็นโอ่งน้ำมนต์ซ้ายขวานะคะ เล่มที่หนึ่งขอเรียนเชิญคุณแม่ดวงคำพุทธรัตน์ และเล่มที่สองคุณแม่รัตดาเต็มคำขวัญค่ะ
มีมีสองชุดครับ ไปไป
ฝั่งซ้ายเลยครับแรกฝั่ง พร้อมๆกันนะครับ
ผมไม่ได้แล้วฝั่งนู้นได้แล้ว
ครับผมและลำดับต่อไปนะครับลำดับที่สามจะเป็นการจุดเทียนนวหรคุณทั้งเก้าเล่มขอเรียนเชิญนะครับผมคุณแม่ประทีปปองสถิตกุล คุณสุภกรเป็นคำขวัญและคุณพิมรดาปองสถิตกุลในเล่มที่สอง นะครับเล่มที่สาม นะครับเตรียมพร้อมเลยนะครับคุณพ่อนิติภูมิคุณแม่สุจินแสงสังครับ เล่มที่สี่คุณแม่สำราญอัครมันครับ
ตัวแทน
บรรยากาศ ไม่เปลี่ยน แม่สำราญนะครับ เล่มที่ห้าแม่ลำยองเพชรสมสะอาดครับ เล่มที่หกนะครับผม คุณอัชราพรวาโกะนะครับหรือว่าคุณมณีเลิศทางกองโตครับ
ตัวแทนนะคะและเล่มที่เจ็ดนะคะคุณแม่กายนะคะอยู่ในศาลาไหมนะคะถ้าคุณแม่กายไม่อยู่ก็ขอเป็นพี่ขวัญนะคะพี่ขวัญพี่สิริขวัญวรสิทธิโชคชัยค่ะ และเล่มที่แปดนะคะ นายประสิทธิ์ยอดมาลัยท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลบ้านตามจังหวัดพะเยาค่ะ และเล่มที่เก้า คุณภัทรพลธนโรจนกุลท่านปลัดอบตดอนใหญ่ค่ะ
นี่ก็เป็นจุดเทียนน้ำมนต์นะครับ ทั้ง
ค่ะแล้วก็เฮียแดงกับเจ๊พรเตรียมตัวนะคะ เฮียแดงและเจ๊พรนะคะได้จุดเทียนมงคลเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองค่ะ จะอยู่รอบโต๊ะนะคะโต๊ะพุทธาภิเษก จุดจุดเล่มจุดเล่มหน้าองค์พ่อก็ได้ค่ะจะมีสองเล่มนะคะหน้าองค์พ่อได้เลยนะคะ
ไปตามไปที่ไหนที่ไหน พญานาค
คุณพี่พี่แพมค่ะคุณกนิษฐาพิมพ์ผ่องนะคะอยู่ไหมคะ พี่แพมพี่วันอยู่ไหมคะ เชิญเลยค่ะจุดเทียนมงคลเล่มถัดไปนะคะ
ที่เทียนมงคลอีกหนึ่งเล่มครับ
ค่ะแล้วขอตัวแทนเจ้าหน้าที่อีกสองท่านนะคะได้จุดเทียนมงคลอีกสองเล่มค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ
เทียนจุดพุ่น
วันโนนะครับองค์ครูบาพ่อกฤษณะอินทวันโนนะครับจุดเทียนมหามงคลชัยครอบจักรวาลครับ อ่าแล้วก็อันนี้พิเศษนะครับท่านที่พักห้องพักด้านหลังท่านใดที่เปิดแอร์ทิ้งไว้รบกวนให้กลับไปปิดนะครับรู้สึกจะดึงไฟแล้วไฟเกิดการกระชาก นะครับผมพอมีหลายห้องเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยรบกวนทุกท่านเลยนะครับกลับไปเช็คห้องสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ปิดแอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ และลำดับต่อไปช่วงที่กำลังรอท่านพระเดชพระคุณนะครับองค์ครูบาพ่อกฤษณะนะครับได้จุดเทียนมหามงคลชัยครอบจักรวาลหลังจากเสร็จตรงจุดนี้แล้วพิธีกรก็จะนำพาทุกท่านกล่าวอาราธนาพระปริตรนะครับเพื่ออาราธนานิมนต์นะครับผมพระสงฆ์นะครับได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ในลำดับต่อไปครับ ตอนนี้เราน้อมจิตน้อมใจนะครับ
พุ ทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โล กุตตโร วโร สังโฆ มะ ทัพพราโท จะเอเจ ตังรัตนัตตยังเอ ตัสสะอานุภาเว นัสสัพพโท คาอุปัฏฐวาอันตรายาจะนาสันโต สัพพะโสธี ภวันตุเต
หายะสัพพะสัมปสิทธิสิทธิยา สักครู่นะครับ ปฏิภาหายะสัพพะสัมปสิทธิสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะปริตังภูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปสิทธิสิทธิยาสัพพะ พยวินาสายะปริตังภูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปสิทธิสิทธิยาสัพพะโรคะวินาสายะปริตังภูทมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาอาทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาคเนเกหวตุมหิเก เต ภุมมาจายันตุเทวาชรัตถลวิตเมยกคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโตอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากา โล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนากา โต อายัมภทัน ตา
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณ
งคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ พุทธาทิโจมหาเตโช ธรรมจันโต
ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ระสะ ภะโพ สังฆ ตา ระคโน เสโท อัมเห